ค่ะ ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ เรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณแซงปฏิวัติเรืองศรีค่ะ มาต่อกันช็อตที่สอง
ครับ
สักครู่อ๋อดิฉันมีความรู้สึกว่าสัมผัสความสำเร็จได้แล้ว ความร่ำรวยเริ่มมาแล้ว
มาจากความบ้า
<laughs> ก็ก็ถูกต้องนะ <laughs> คุณเป็นคนที่
ครับ
สู้เกินเกินคนเกินชีวิต
ครับ
อืม หลังจากนั้นวางแผนยังไงอ่าเปิดสาขาสองหรือว่าไปไหนต่อ
คือผมบอก การทำธุรกิจสำหรับผมนะครับ
ค่ะ
ผมต้องหัวใจของธุรกิจให้ได้นะครับ
อืม
เมื่อผมเข้าถึง
ค่ะ
ครั้งนั้นคือทำให้ผมบรรลุ ผมเข้าใจหลักการทำธุรกิจ
อืม อือฮึ
ของบันเทิง
อืม
ว่ามันคืออะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ จับเป้าได้แล้ว
นะครับ หลังจากนั้นผมไปทำธุรกิจต่อยอดทุกที่ที่ผมทำนะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์หนึ่งทุกที่
อ
อาร์ ซี เอสอง
ื ม
Illusion เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
รัชดาซอยสี่ซาเล้ง
อือฮึ
เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
รัชดาซอยแปดซีดเบอร์หนึ่ง
อือฮึ
ทุกที่ที่ผมทำนะครับ
มันกลายเป็นว่าเราเป็นเจ้าตลาด คุณมีกุนซือด้วยไหมหรือว่าคิดเอง
คนเองคนเดียวครับทั้งหมดครับ
ก็คือคิดเองทำเองดูเอง
ครับ
ปฏิวัติเองสมชื่อเลยนะ
ครับ ครับ
อ่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
วันนี้คุณรวยแล้วนะ ดิฉันเห็นรถคุณก็เต็มบ้านเต็มเมืองนอนอยู่เฉยๆเก็บดอกเบี้ยตอนกลางคืนก็ไหวก็อยู่ได้แล้วนะคุณ
ครับ ไม่เก็บกลางคืนแล้วเลิกแล้ว
<laughs> เก็บกลางวันแทนละ <laughs> ค่ะยังไงคะชีวิตหลังจาก
ครับ ก็คือจริงๆ
มันสู่จุดสูงสุดแล้วในความรู้สึกดิฉัน
ครับ
สำหรับคุณล่ะคะ
ครับก็คือมันมีประเด็นนะครับ อยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือ ที่สุดท้ายที่ผมคิดว่าผมจะ อำลาวงการธุรกิจนี้แล้ว
อืม
ที่เวอร์จิน
อืม
ชื่อเวอร์จินนะฮะ
ค่ะ
ที่ธรรมศาสตร์รังสิต
อืม ค่ะ
ร้านที่ผมเปิดเนี่ยอยู่ห่างจากธรรมศาสตร์ประมาณเกือบสิบกิโล
อือฮึ
และผมไปสร้างผับกลางป่า
Why
แถวเชียงรากนะครับ
คุณคิดยังไง
เป็นผับกลางป่า
อือฮึ
ลงทุนเจ็ดสิบล้านบาท
อือหือ
ครับทุกคนบอกผมบ้ากันหมด
<laughs> ใช้คำเดิมอีกแล้วใช่
ใช่ครับ
ใช่คุณ
ทุกคนพูดพูดมาได้ยินเยอะมากนะครับได้ยินคนมาพูดว่าเนี่ยเจ้าของร้านนู้นร้านนี้ด่าผมว่าผมบอกว่า
อ่า
ไอ้แซงมันบ้ามันเพี้ยนไปแล้วมันนึกว่ามันเก่ง
อ่า ก็ กลางป่านะ
มันไปทำผับกลางป่าเจ๊งแน่นอน
เชียงรากด้วยนะ
เขาฟันธงเลยเจ๊งแน่นอน
อ่าฮะ
ครับ
เป็นยังไงคะ
แต่อย่างที่บอกนะฮะว่า คนอย่างผมมาจากคนจน
ขนคนไปอยู่เชียงราก
คน คนอย่างผมเริ่มจากคนจน
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะทำอะไรทุกอย่างผมจะคิดมากกว่าคนอื่นหลายร้อยเท่า
อืม
แต่ผมมีข้อดี
ค่ะ
ที่ผมคิดว่าผมมีข้อดีของผมคือ ผมคิดเยอะแต่ผมทำเร็วมาก
อืมเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว
นะครับ คิด
อืม
เยอะแต่ทำเร็วมากนะครับ
อืมอ๋อคิดเยอะทำเร็วอืมค่ะ
เขา ครับ คิดเยอะแต่ผมจะคิดเอาให้บรรลุเลยถ้าเกิดผมคิดอะไรไม่ได้ผมนอนไม่หลับ
อืม ให้บรรลุก่อน ค่ะ
ต้องหาจุดให้ได้
ค่ะ
เมื่อเจอช่องโอเคผมจะสบายใจแล้วผมจะโล่งผมเป็นคนเป็นคนอย่างเงี้ยค่อนข้างจะซีเรียส
อืม ค่ะ ค่ะ ดิฉันว่าน่าจะผ่านนะ
ก็ หลังจากที่โดนคนด่าเยอะมากนะครับแต่ว่าเขา
ประนามนะ <laughs> ประมาณนี้เลย
เขาไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรกับบ้างกับ
อืม
กับผับเนี้ยบ้าง
ค่ะ
นะครับผมไม่ใช่คนโง่
อือฮึ
คุณว่าผมบ้าได้แต่คุณว่าผมโง่ไม่ได้
ไม่ได้หรอกคุณมีประสบการณ์
นะครับ คือถูกต้องครับเรามีประสบการณ์
อืม ใช่
นะครับ
คุณเก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียด
ถูกต้องครับผมต้องรู้ว่าผมจะไปทำเนี่ย
ค่ะ
จะไปทำผับเนี่ย
อือฮึ
กลางป่าเนี่ย
อืม
target ผมคือใคร
อื
นะครับ
ม หมอธรรมศาสตร์รังสิตไง
แน่นอน แน่นอนครับ target ผมเป็นนักศึกษาแน่นอน
ใช่
หนึ่งธรรมศาสตร์
ค่ะ
สองมกรุงเทพ
อ๋ออยู่ใกล้กันหมดเลย
สามมรังสิต
อ๋อ จบ คุณเอาวัยรุ่นไปกองอยู่ที่เดียว
ครับผมก็ทำการตลาดกับคนกลุ่มนี้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
คุณสร้างให้เป็นเมืองใหม่ได้เลยนะตรงนั้นนะ
ครับ
อืม
คือก่อนที่ผมจะสร้าง
ค่ะ
ผม research กับผู้นำของมหาลัย
<laughs> โอ้โห
กับเน็ตไอดอลของมหาลัยกับคนที่มีอิทธิพลในมหาลัย
จบเลย
ผมเชิญมาคุยหมด
ค่ะ
ผมเก็บทุกประเด็น
อ่า
นะครับผมถามทุกคนว่าถ้ามีผับเปิดขึ้นเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณเอาไหม
ตรงไหนก็ได้
ทุกคนบอกว่า เอาพี่แต่ต้องเป็นผับที่มันดูดีนะพี่หรูๆนะ
อินเตอร์
ไม่ใช่มาทำแล้วมาแบบมาตีหัวเข้าบ้านแล้วเลิกนะ
อืม
ผมก็บอกน้องว่าถ้าผมทำให้
อืม
จะมาไหม
อืม
น้องก็บอกโอ้โหพี่ถ้าพี่ทำอย่างที่พวกผมต้องการทำอย่างที่หนูต้องการไปแน่นอน
มาทั้งมหาลัย
โอเคครับ
อืม
เมื่อเขาพูดอย่างนี้พี่ทำได้ไหมครับ
ทำได้
ผมยังทำไม่ได้
อ้าว <laughs> นี่ฉันคาดหวังผิด
เพราะผมเป็นคนคิดเยอะไงครับ
ค่ะ
นะครับ
อ้าว
ทีนี้ผมบอกว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องอยากเห็นอะไรในผับเนี่ย
อืมจำโจทย์ตอบ อืม อ๋อ อยาก อยาก อยากทราบว่าเขาต้องการอะไร
ครับคุณอยากให้ผมทำอะไรในผับเนี่ยคุณต้องการอะไร
กลุ่มคนที่มาเที่ยว อือฮึ ค่ะ
เขาก็บอกเสียงจะแตกเป็นสองกลุ่มวันนั้นมีประมาณนักศึกษาประมาณแปดสิบคน
อือฮึ
แปดสิบกว่าคนที่มานั่ง วันนั้นผมเลี้ยงข้าว
เน็ตไอดอลทั้งหมด อืม
นะครับมีประธานนักศึกษานะครับประธานชมรมเน็ตไอดอล
ค่ะ อืม
คนที่มีอิทธิพลในมหาลัย
อืมอืมอืม
ทั้งหมด วันนั้นผมเลี้ยงข้าวแล้วก็มีจับรางวัล
ค่ะ อ
แจกื
ม ค่ะ
เงินสดหนึ่งแสนบาท
อ้าว ดิฉันก็ไปนะคุณ
<laughs>
<laughs> แจกเงินอ่ะ
ผมแจกเงินสดหนึ่งแสนบาทให้กับคนที่มาโหวต
อ่า
ชื่อร้าน
ค่ะ
คุณอยากได้ชื่อร้านอะไร
อ่า
ถ้าคุณเข้าผมปุ๊บผมให้กันเลยแสนหนึ่ง
อื
และผมก็แจกรางวัลเยอะเข้าถึงมากันเยอะ
ม ไอเดียเยอะนะอืมค่ะ
เข้าถึงมากันเยอะ ไม่งั้นเขาไม่มา
อ่าอ่าใช่
โอเค เมื่อ ผมเก็บความต้องการเขา
ค่ะ
เสียงแตกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกบอกพี่
อืม
ผมชอบดนตรีสด
อื
อยากมีดนตรีสดที่เล่นดีๆร้องเพราะๆอีกกลุ่มหนึ่งบอกผมไม่ชอบดนตรีสด
ม มัน อืม
อยากได้ดีเจเปิดแผ่น
อื
เทพๆ
มอืม
เพลงล้ำๆผมก็บอกต่อไปว่า
อืม
ถ้าผม ตอบสนองความต้องการของคุณผมมีทั้งสองอย่างอยู่ในที่เดียวกันคุณเอาไหม
ทำได้ทั้งสองอย่าง ว้าว เอาสิ
ทุกคนบอกเอาหมดพี่
ค่ะ
ทำได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
ยังไม่ได้ครับ
<laughs> ยังมีโจต่ออีก
ยังไม่ได้ครับ
ทำไมอะคะ มันพร้อมแล้วนะ
ผมคิดเยอะมากผมบอกแล้วไงครับ
อืมคิดเยอะแต่ทำเร็วถ้าเกิดทำอืม
ครับ ครับ ครับผมก็ถามต่อไปว่า
โอเค
ถ้าผมทำผับ
อือฮึ
นะครับตอบสนองความต้องการของน้อง
ค่ะ
นะครับแล้วน้องอยากได้อะไรอีก
อืม
หนึ่ง สอง สามสี่ห้านะครับ
โอ้โหเจาะรายละเอียดมาก
เด็กพวกนั้น ก็บอกพี่อยากได้ห้องน้ำที่อลังการหรูๆโอเคอยากได้อะไรครับ
อือหืออลังการอินเตอร์ อ่ะ
ผมตอบสนองทุกความอยากที่เขาอยากได้
เป็นไปได้ไหมว่าคุณเป็นต้นตอที่แบบว่าไปเที่ยวผับแล้วเข้าห้องน้ำหรูเพราะคุณเนี่ย
จริงๆจริงๆก็มันมีหลายผับนะฮะที่เขา
ปกติมันจะดูไม่ได้เลยนะ
ผับสะอาดก็มีนะฮะที่สะอาดก็มีแต่ถามว่าเรา มี character
อื
นะครับเราต้องมี
ม
character ของตัวผับเรา
อือฮึ
ทุกอย่างมันจะต้องสอดคล้องกันหมด
อืมมัน match กัน
ครับต้องสอดคล้องกันหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อผม ได้ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วเอามาไว้ในผับผม
อือฮึ อืม
เลยเป็นที่มาของเจ็ดสิบล้านไงครับ
อื
นี่ไงเป็นที่มาของเจ็ดสิบล้าน
มโห ตัวเลข
ครับ
อือฮึ ถามจริงคุณกล้าไหม
แล้ว ค่าอะไรฮะ
กล้าลงทั้งเจ็ดสิบเลยไหม
ลงครับ
ไว้ จริงเหรอคะ
ก็เวอร์จินผมเนี่ยเจ็ดสิบล้าน ครับ
<laughs> ผลเป็นยังไงคะเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าถามเลยอะ
ยังไม่ทำนะยังไม่ทำนะผมถามต่ออีก อีกเยอะมากกว่าผมจะตัดสินใจทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมถามน้องว่า ถ้าผมตอบตอบสนองทุกความต้องการของน้องน้องมาไหมมา
อืม
แล้ว ถ้าให้น้องมาเที่ยวร้านพี่ด้วย
อือฮึ
แล้วได้ตังค์ด้วยเอาไหม
เอาสิ <laughs> รีบไปเลยแหละ
ทุกคนบอกเอาหมดครับพี่ทำเลยครับ
อ่าฮะ
ทุกคนบ้ามาก
อ่า
เชื่อไหมครับว่า
ผมยังไม่ทำ
ผม ผมมีหุ้นส่วนร้านเยอะมากนะครับ
อืมค่ะ
หลังจากวันนั้นนะครับ
ค่ะ
น้องๆแปดสิบคนเนี่ยมาเป็นร้อยคนมาร้านผมทุกวัน
จริง
พี่ครับผมอยากได้ตรงนี้พี่ตรงนี้คือมีคนมาช่วยผม
อ๋อมันผ่านไป
คือ เพราะว่าผมบอกเขาว่าน้องถ้าเที่ยวด้วย
อยากได้อะไร
ได้ตังค์ด้วยเอาไหม
อืมอืม กลายเป็นค่ะ
ตังมาจากไหนครับ รายได้มาจากอ๋อน้อง
ช่วยช่วยกัน
น้องมาเที่ยวร้านพี่
อืม
น้องเอานามบัตรพี่ไป
อืม
นะครับนามบัตรไปหลังนามบัตรเซ็นชื่อน้องไว้
โอ้
นะครับ
ย
ทุกนามบัตรที่กลับมาที่ร้านื
อ ม
นะครับทุกนามบัตรที่กลับมาที่ร้านน้องได้ทันที
ลด
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของน้องเข้าบัญชีน้อง
อือหือ
ทุกคนไฟลุกกันหมด
อืม
นะครับ
คุณเหลืออะไรล่ะ
อย่างนั้นทำได้ยังฮะ
ไอ้ <laughs> ฉันก็เสียวแล้วนั่นคือ
ทำได้ยังครับ
เสียวค่ะฟังแล้ว
ให้เขามีรายได้
อืม
มาเที่ยวมาเที่ยวด้วยได้ตังค์ด้วย
สิบเปอร์เซ็นต์นะคุณไปแบ่งเขาอะ
อืมคิดว่าเขามาไหมฮะคิดว่าทำได้ยัง
เสี่ยงนะคะ สำหรับดิฉันนะแต่สำหรับคุณ
ผมยังทำ ผมยังทำไม่ได้
เพราะ
เพราะว่ามันยังไม่พอสำหรับผม
อ๋อ
นะครับเพราะว่า
คนยังน้อย
เขาคือคนที่ได้ผลประโยชน์
อืมแต่คนที่มาจ่าย
ถูกต้องคือคนที่เขาเอานำไปไปแจกคือคนที่เสียผลประโยชน์
อืม ใช
ถ้าเรามอง่มุมของธุรกิจ
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่มาเที่ยวจริงๆคือคนนั้นพวกนั้นคนที่เขาเอานามบัตรไปแจก
ใช่กลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มนี้คือกลุ่มอ่าได้เงินจากคุณ
ใช่
อืม
ผมถามว่าถ้าให้เขาได้เงินฝั่งเดียว
อืม
มันวันเว ผมว่ามันโอกาสเสี่ยงมีแต่
เสี่ยงใช่ ค่ะ
ผมบอกว่าทุกนามบัตรที่มาที่ร้าน
อือฮึ
เมื่อคุณเอานามบัตรไปแจกกับคนคนนั้นแล้วคนนั้นมาเที่ยวที่ร้าน
อือฮึ
นอกจากคุณยังได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนคนนั้นได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
คุณเหลืออะไรอะคะในร้านเนี่ย
เหลือน้อยครับ
<laughs> ดิฉันถามตรงๆเลย
เหลือน้อยครับ
โอ้โห
แต่ ผมต้องการเอาชนะให้ได้ครับ
อืม
นะครับผมอยากเอาชนะคำพูดที่คนว่าผมบ้า
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วผมไม่ต้องการกำไรจากนักศึกษาเยอะ
อือฮึ
นะครับ
อืม
ผมอยากมีสถานที่เที่ยวที่เที่ยวดีๆให้เขา
อินเตอร์
นะครับ
ค่ะ
วันแรกปีแรกที่ผมเปิดมา
ค่ะ
ผมขายหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน ปีเดียว
โอ้โห คุ้มมาก
ขนาดผมขายถูก ขายถูกนะครับ
ค่ะ
ขายถูกด้วย
ร้อยสี่สิบล้านปีเดียว
กำไรน้อยด้วย
ก็ได้กำไรน้อยนะ
ครับผมขายหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
ค่ะ เพราะว่าอย่าลืมคุณลงทุนเจ็ดสิบ
ครับ
ได้เบิ้ลมาแค่นิดเดียวเอง
ครับ
กินเนื้อไหมคะ <laughs> ถามกันตรงๆ
ไม่กินเนื้อนะคือมันมีกำไรครับมีกำไร
แต่กำไรน้อยมาก
ครับกำไรน้อยครับ
ค่ะนี่คือสุดยอดของที่สุดแล้วไหมในชีวิต
ถามว่ามันเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ผมสามารถทำผับกลางป่า
ได้
ให้คนมาเที่ยวได้
ใช่เวอร์จินดังมาก
นะครับ ดังมากดังจนขนาด
อือฮึ เรดิโอ
ดังดังจนขนาด
เขาใช้ชื่อคุณนะ
ทำ ทำให้ผมตัดสินใจเลิกธุรกิจบันเทิงได้
เอ้า อะไรล่ะเนี่ย
คือมันมีประเด็นอยู่ที่ว่า
ค่ะ
น้องภรรยาผมอ๋อตอนนี้ไม่โสดแล้วนะฮะมีครอบครัวแล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ
หน้าตาแบบนี้ไม่โสดแล้วค่ะ
น้องภรรยาผมเอนทรานที่ม ธรรมศาสตร์ได้นะครับ
ค่ะ
วันที่ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่
อือฮึ
นะครับรองศาสตราจารย์ รักษาราชการแทนแต่ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
อือฮึ
นะครับ
มาบอกว่า
ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ บอกว่า
ผับคุณสร้างปัญหา <laughs> ผับคุณสร้างปัญหาให้กับมหาลัยเป็นอย่างมาก
ถูกต้องครับ ครับ ทั้งทั้งที่ผมอยู่ไกลมากเขาบอกว่า
อืม ยุทธศาสตร์ของคุณมันไปถึง
น้องๆทุกคนนะครับที่เอนทรานเข้ามาเนี่ย คุณจะต้อง อดทนกว่าคนอื่นขยันกว่าคนอื่น
อืม อือฮึ
ตั้งใจกว่าคนอื่น
เพราะ
เพื่อกว่าคุณจะเอนทรานเข้ามาที่ธรรมศาสตร์ได้
อือฮึ ค่ะ
คุณอย่าให้ไอ้ผับข้างๆเนี่ยชื่อเวอร์จินเนี่ยมาทำลายชีวิตพวกคุณ
โอ้โฮ นี่เป็นผลกระทบทางด้านสังคมที่ไม่เคยคิดมาก่อน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้ว วันนั้นน้องภรรยาผมนะครับออกไปปุ๊บโทรหาภรรยาผม
ค่ะ อืม อือฮึ
ผมก็แปลกใจมากว่าปกติภรรยาผมเนี่ยจะนอนประมาณสักไม่เกินสามทุ่ม
วันนั้นตีหนึ่ง
วันนั้นตีหนึ่งตีสองนั่งรอผมอยู่
อืม
ผมกลับมาเปิดประตูเข้าไปเจอภรรยานั่งผมตกใจเขาก็เครียด
ค่ะ ค่ะ
เขาก็คุยกับผมนะ
อือฮึ
ภรรยาผมเรียกผมว่าคุณพ่อ
อือฮึ
ผมจะเรียกเขาว่าคุณแม่นะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่า คุณพ่อ
อือฮึ
เราพอเถอะ
อื
นะครับ
ม ค่ะ
นะครับอย่าทำเลยนะธุรกิจอย่างนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
มันบาปกรรม
อืม เหมือนกับว่าทำลายชีวิตนักศึกษา
ใช่มันมันไม่ใช่แค่ทำลายอย่างเดียวนะฮะ
คนที่มีอนาคต อือฮึ
คือบางคนถึงกับชีวิตเลยนะ
มัวเมา อืม
คือบางคนเนี่ย
มอมเมา
เราเราไม่สามารถจะ control ได้
ค่ะ
นะครับเราไม่สามารถจะ control ลูกค้าได้ว่า
ค่ะ
คุณมาเที่ยวร้านผม คุณห้ามดื่มเกินกี่แก้ว
แล้ว อ๋อ มันไม่ได้อืมค่ะ
เรา control ไม่ได้ครับเรา control ไม่ได้แต่ผม
ค่ะ ค่ะ
control ได้ทุกเรื่องเช่นอายุคุณต้องเกินยี่สิบปี
อืม ค่ะ
นะครับ
แต่เด็กๆ control ตัวเองไม่ได้
เขาดื่มเขา control ไม่ได้
อยู่ในวัย
เมื่อออกไป เกิดอุบัติเหตุรถชนตาย
อื้อฮือ
ไล่เหตุเกิดจากที่ไหนอ๋อเริ่มต้นจากร้านผม
จากที่นี่ โอ้โฮ
ผมบาปมากครับ
อืม ค่ะ นะคะนี่คือวิถีชีวิตของคุณแซงปฏิวัติค่ะ
ผมบาปมาก
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยว อ่า อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เราจะมี อ่า อีกเทปหนึ่งที่จะสัมภาษณ์กันต่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นที่มาของขายตรงน้องใหม่มาแรงได้อย่างไร วันนี้ต้องขอบคุณคุณแซงก่อนค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ พบกับรายการตลาดวิเคราะห์ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ